ข้อสอบข้อที่ 11 ใน Microsoft Word ได้กำหนดค่าปริยายของขนาดกระดาษเป็น A4 ซึ่งตรงกับข้อใด การที่เราทราบว่ากระดาษมีขนาดเท่าใดจะช่วยให้เราสามารถเลือกกระดาษได้อย่างเหมาะสม ขนาดกระดาษสำคัญนะครับ กระดาษที่เราใช้กันอยู่ที่ใกล้เคียงกันก็คือขนาด A4 กับ Letter คราวนี้มาดูว่า A4 มีขนาดเท่าใด อันนี้ต้องอาศัยความจำนะครับ ความจำ ถ้าใช้บ่อยๆก็จะจำได้นะครับ A4 จะมีขนาดตามภาพนี้นะครับ 8.27 คูณ 11.69 ก็คือเป็นด้านกว้างกับด้านยาว แต่ถ้าเป็นเซนติเมตรก็จะเป็น 21 เซนติเมตร คูณ 29.7 เซนติเมตรครับ ข้อนี้ตอบงองูข้อ 12 ใน Microsoft Word ถ้าขนาดกระดาษเป็น Letter จะมีขนาดตรงกับข้อใด Letter จะมีขนาดตรงกับข้อคอควายครับ คือ 8.5 คูณ 11 นิ้ว หรือ 21.59 คูณ 27.94 ปกติจะจำเป็นนิ้วค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ สำหรับกระดาษขนาด Letter ข้อ 13 ถ้าต้องการกำหนดขอบซ้ายของกระดาษเป็น 1 นิ้ว จะต้องกำหนดขอบซ้ายเป็นเท่าใด คือขอบเดิมนั่นแหละนะครับ จริงๆ อันนี้เป็นเรื่องของมาตราวัดตั้งแต่สมัยมัธยมประถมแล้วว่า 1 นิ้ว มีขนาดเท่ากับเท่าใด ถูกต้องครับ 1 นิ้วมีขนาดเท่ากับ 2.54 เซนติเมตร ข้อนี้ตอบขอไข่ถ้าต้องการกำหนดขอบซ้ายของกระดาษเป็น 3.81 เซนติเมตร จะต้องกำหนดขอบซ้ายเป็นเท่าใด ก็เหมือนข้อเมื่อครู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้วิธีการบวกลบคูณหารกันนิดหน่อย ก็คือเอา 2.54 ไปหาร 3.81 ก็จะได้ 1.5 คำตอบคือขอไข่ครับ 1.5 นิ้วเกี่ยวกับการสั่งเซฟ ข้อ 15 เกี่ยวกับการสั่งเซฟและ Save As ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง เกี่ยวกับการเซฟและ Save As ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ข้อกอไก่สั่งเซฟหมายถึงการจัดเก็บแฟ้มข้อมูล ข้อกอไก่ถูกครับ ข้อขอไข่ การสั่งเซฟหมายถึงการจัดเก็บแฟ้มข้อมูลในรูปแบบใหม่ได้ ปกติการสั่งเซฟนี่เก็บในรูปแบบเดิมนะ ข้อนี้แขวนไว้ก่อน น่าสงสัย คอควายการสั่ง Save As หมายถึงการสั่งจัดเก็บแฟ้มข้อมูลในชื่อแฟ้มใหม่ได้ Save As สามารถกำหนดชื่อใหม่ได้ครับ งองูการสั่ง Save As หมายถึงการสั่งจัดเก็บแฟ้มข้อมูลในรูปแบบใหม่ได้ ถ้าสั่ง Save As ก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้เช่นกัน นอกจากเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนรูปแบบได้ด้วย ข้อจอจานการสั่ง Save กับ Save As อาจเหมือนกัน ถ้าสั่ง Save As ด้วยชื่อแฟ้มเดิมและรูปแบบเดิม ใช่ครับ ถ้าสั่งเซฟชื่อเดิมรูปแบบเดิมก็คือการเซฟธรรมดานั่นแหละ เพราะฉะนั้นข้อที่น่าจะไม่ถูกต้องก็น่าจะเป็นข้อขอไข่ที่เราแขวนไว้ครับ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ครับ การบันทึกเอกสารโดยการกำหนดตำแหน่งที่ต้องการ มีขั้นตอนการบันทึกอย่างไร การกำหนดตำแหน่งที่ต้องการคือเซฟไปในโฟลเดอร์ที่ต้องการ ข้อนี้ต้องตอบข้อขอไข่ครับ ใช้วิธีการ Save As คือให้คลิกไปที่ไฟล์แล้วคลิก Save As นะครับ ก็สามารถกำหนดตำแหน่งที่ต้องการได้ ข้อ 17 เมื่อต้องการตรวจสอบสถานะการพิมพ์ ควรเลือกข้อใด ถ้าเราอยู่ใน Microsoft Windows เวอร์ชัน7 นะฮะ ก็จะคลิกที่ปุ่ม Start และเลือก Device and Printer เพราะดูจากตัวเลือกที่เหลือแล้วไม่มีข้อใดเกี่ยวกับ Printer นะฮะ ข้อนี้ตอบกอไก่ครับ Device and Printer ข้อ 18 ถ้าต้องการยกเลิกการสั่งพิมพ์เอกสารให้เลือกกดปุ่มใด Zoom Cancel Pause Resume Restart ข้อนี้ต้องตอบ Cancel อยู่แล้วนะครับ แปลว่ายกเลิกนะ ตอบขอไข่ครับ ข้อ 19 ส่วนของไอคอนคำสั่งที่ใช้บ่อยแบ่งเป็นส่วนๆ ตามการเรียกใช้หรือว่าใช้งานเรียกว่าอะไร ถ้าไอคอนต่างๆไปอยู่รวมๆกัน สิ่งที่เราเอามารวมกันนั้นเราเรียกว่า Toolbar ครับ จากภาพนี้นะฮะ นี่เป็นตัวอย่าง Toolbar ของ Microsoft Paint นะครับ ข้อนี้ตอบข้อคอควายครับ ข้อ 20 Formatting Toolbar หมายถึงอะไร Formatting ก็น่าจะแปลได้ง่ายๆนะครับ ข้อนี้ตอบเลยแล้วกันนะฮะกอไก่ครับ เครื่องมือในส่วนของแบบจัดรูปแบบครับ ไม่ใช่แบบมาตรฐาน ไม่ใช่ส่วนประกอบของโปรแกรม และไม่ใช่แสดงสถานะเอกสารที่กำลังพิมพ์ว่าชนิดของอะไรครับ